สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูขวัญก็จะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องของแกนสมมาตรนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของแกนสมมาตรให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ 1. กระดาษนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระดาษสีนะคะ 2. กรรไกรนะคะ 3. ไม้บรรทัดนะคะ 4. ดินสอนะคะ ว่าคุณครูจะให้ทำอะไรนะคะ ให้เด็กๆไปดูกันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆได้เตรียมอุปกรณ์ครบทั้ง 4 อย่างแล้วนะคะ ซึ่งครูขวัญจะให้เด็กนะคะทำเป็นรูปเลขาคณิตดังนี้นะคะ รูปแรกให้เด็กๆตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ รูปที่2เป็นรูปวงรี รูปที่3เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปที่4เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปที่5สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ รูปที่6นะคะ รูปห้าเหลี่ยม รูปที่7รูปหกเหลี่ยมนะคะไปทำกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรูปวงรีนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาหาแกนสมมาตรกันนะคะ ซึ่งแกนสมมาตรก็คือจะต้องทับกันสนิทนะคะ เพื่อที่จะเกิดเป็นรอยปะนะคะครูขวัญขอพับในแนวนอนนะคะ ลองพับกันดูก่อนนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วลองดูซิว่าภาพของเรานะคะ ทับกันสนิทไหมนะคะ ให้เด็กๆทดลองดูนะคะ มึบจะเห็นว่าเมื่อครูขวัญพับปุ๊บนะคะ ไม่มีส่วนเกินออกมานะคะ ไม่มีส่วนเกินออกมาเลยนะคะ แสดงว่า เราได้แล้วนะคะ1แกนนะคะ ที่เป็นแนวนอนนะคะสำหรับรูปวงรีนะคะ ทีนี้ครูขวัญขอพับในแนวตั้งกันบ้างนะคะ นะคะ จะเห็นว่าทับกันสนิทเลยนะคะ ทับกันสนิทเลยนะคะเด็กๆคิดว่าพับในแนวไหนได้บ้างคะ อย่างนี้ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ เราจะดูที่แกนตัดนะคะ จะเห็นว่าตัวนี้นะคะไม่ได้เพราะมันไม่ได้ทับกันสนิทนะคะ แสดงว่าถ้าพอพับอีกฝั่งหนึ่งก็คงจะไม่ได้นะคะ แสดงว่ารูปวงรีของเรานะคะ พับเป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ได้แค่แกนสมมาตรแค่2แกนนั่นเองนะคะเรามาขีดเป็นเส้นเพื่อที่จะบอกจำนวนแกนกันเลยนะคะ ทีแรกนะคะ ขีดในแนวตั้งก่อนเลยนะคะ อันนี้คือแกนที่1นะคะ อันนี้คือแกนที่2นะคะจะเห็นว่ารูปวงรีของเรานะคะมีแกนสมมาตรอยู่ กี่แกนคะ นั่นก็คือ2แกนนั่นเองนะคะ การที่จะบอกว่ารูปเลขาคณิตรูปนั้นมีแกนสมมาตรไหมเด็กๆจะต้องพับแล้วให้ประกบกัน ทับหรือทับกันให้สนิทอย่างนี้นะคะถึงจะบอกได้ว่ารูปเลขานั้นมีแกนสมมาตรนะคะ ลองไปดูรูปเลขาคณิตถัดไปกันต่อไปนะคะจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะซึ่งรูปสามเหลี่ยมของเราก็มีทั้ง2แบบนะคะครูขวัญจะทำแบบแรกกันก่อนนะคะแบบที่2เราค่อยทำลำดับต่อไปนะคะแบบแรกนะคะเรามาหาแกนสมมาตรกันเลยนะคะครูขวัญขอพับในแนวตั้งนะคะดูซิว่า จะทับกันไหมนะคะจะเห็นว่าทับกันสนิทนะคะไม่มี เหลือนะคะแสดงว่าเราได้แล้วแกนสมมาตร1แกนนั่นเองนะคะทีนี้ ลองพับ เฉียงดูสิได้ไหม เฉียง จะเห็นว่าไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่ทับกันนะคะ ลองพับในแนวนอนกันบ้าง จะเห็นว่าไม่ได้นะคะฝั่งนี้ไม่ทับกับฝั่งนี้นะคะแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะมีแกนสมมาตรนะคะเพียงแค่แกนเดียวนะคะก็คือตรงนี้นะคะแกนสมมาตรที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวครูขวัญจะขีดเส้นให้นะคะแสดงว่ารูปเลขาคณิตนะคะขึ้นอยู่กับรูปด้วยนะคะว่ามีกี่แกนนะคะ จะเห็นว่า รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะมีแกนสมมาตรเพียงแค่1แกนนั่นเองนะคะเรามาลองดูรูปสามเหลี่ยมรูปถัดไปกันเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้กันบ้างนะคะเด็กๆคิดว่าพับในแนวไหนดีคะถึงจะได้แกนสมมาตรนะคะ เมื่อกี้เราพับในแนวตั้งนะคะลองพับตัวนี้ในแนวตั้งกันบ้างดูนะคะ จะเห็นว่าไม่ทับกันเลยใช่ไหมคะทับกันไม่สนิทนะคะยังเห็นฝั่งนี้โผล่ออกมานะคะเมื่อแนวตั้งไม่ได้ลองพับในแนวนอนกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังเหลือออกมาใช่ไหมคะลูกยังไม่ทับกันสนิทนะคะแสดงว่าถ้าพับในแนวเฉียงกันบ้างนะคะ ก็ไม่ได้นะคะเฉียงก็ไม่ได้นะคะแสดงว่า รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะไม่มีแกนสมมาตรนั่นเองนะคะ ต่อไปให้เด็กๆไปดูรูปสี่เหลี่ยมกันเลยนะคะไปนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะซึ่งรูปแรกนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะซึ่งลักษณะของเขานะคะก็คือด้านทุกด้านนะคะยาวเท่ากันนะคะส่วนรูปที่2นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะซึ่งด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะยาวเท่ากันนะคะแต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะเราเริ่มหาแกนสมมาตรจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อน เราเริ่มหาแกนสมมาตรกันเลยนะคะครูขวัญขอพับในแนวนอนกันเลยนะคะ จะเห็นว่าทับกันสนิทนะคะ ได้แล้วนะคะ1แกนทีนี้พับในแนวตั้งกันบ้างนะคะ จะเห็นว่าในแนวตั้งนะคะก็ทับกัน สนิทใช่ไหมคะ นะคะ ทีนี้ขอพับเป็นเส้นทะแยงมุมนะคะหรือพับในแนวเอียงนะคะ จะเห็นว่าทับกันสนิทนะคะทีนี้ ฝั่งนี้บ้างนะคะ นะคะ ทีนี้ลองพับฝั่งไหนดีเอ่ยนะคะจะเห็นว่าหมดแล้วนะคะแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมของเรานะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรานะคะได้แกนสมมาตรทั้งหมดนะคะกี่แกนคะ ได้ทั้งหมด4แกนนะคะแกนแรกนะคะก็คือในแนว ตั้งนะคะแกนที่2นะคะในแนวนอนนะคะ แกนที่3นะคะในแนวเอียงหรือเส้นทะแยงมุมนะคะ แกนที่4ก็ แนวเอียงเหมือนกันนะคะหรือเส้นทะแยง มุมนะคะ จะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมของเรานะคะมีทั้งหมด4เส้นนะคะที่เป็นเส้นทะแยงมุมนะคะ หรือเรียกว่าแกนนั่นเองนะคะจะเห็นว่ามีทั้งหมด แกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกนคะ1 2 3 4นะคะจะเห็นว่าได้แกนสมมาตรทั้งหมด4แกนนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูที่รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้ากันบ้างนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะคะ ครูขวัญขอพับในแนวตั้งกันก่อนเลยนะคะในแนวตั้งนะคะ จะเห็นว่าทับกันสนิทพอดีเลยนะคะ ทีนี้ขอพับในแนวนอนกันบ้างนะคะ จะเห็นว่าทับกันสนิทเลยนะคะทีนี้ลองพับในแนวเส้นทแยงมุมกันบ้างนะคะ จะเห็นว่า ไม่ได้ทับกันสนิทใช่ไหมคะเหลือ โผล่ออกมาใช่ไหมคะแสดงว่าถ้าพับเส้นทแยงมุมอีกฝั่งนะคะ จะเห็นว่า ยังเหลือใช่ไหมคะแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะคะมีแกนสมมาตรเพียงแค่ กี่แกนคะ ได้แค่2แกนนะคะก็คือในแนว ตั้งแล้วก็ในแนว นอนนั่นเองนะคะ จากเด็กๆที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะให้เด็กๆลองไปทำชิ้นงานกันเลยนะคะ